สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้จะมาทำแคบหมูกันนะคะ ใครสนใจนะคะ มาชมคลิปได้เลยนะคะ ทำแคบหมูไว้กินที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดนะคะ อันนี้คือหนังหมูมันหมูนะคะ เป็นหนังหมูนะคะ แบบหนานะคะ 1 กิโลนะคะ หั่นแล้วได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปรวนในกระทะกันนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ วิธีการหั่นเนาะ หั่นแบบแนวไหนแนวยาว ยังไงเป็นชิ้นขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็เอากระทะตั้งไฟ ไม่ต้องเอาน้ำมันใส่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอา หนังหมูลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ น้ำดื่มของเรานี่เองนะจ๊ะ ให้ เพื่อนๆใส่ไป1แก้วเลยนะคะ ไอ้ที่เห็นนี้คือตัดต่อคลิปเนาะ ก็เลยได้ตัดบางส่วนออกไปนะคะ แล้วเราก็ทำการรวนหนังหมูไปเรื่อยๆนะจ๊ะ รวนไปเรื่อยๆจน ให้น้ำที่เราใส่ไปนะมันแห้งนะคะ แล้วก็คนไปให้มันทั่วถึงกันนะคะ ให้มันได้รับความร้อนทั่วถึงกันนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟกลาง สลับกันไปนะคะ ดูว่ามันเริ่มร้อนเยอะแล้ว แล้วก็เบาไฟลงอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อย่าพักไว้นานนะคะ ถ้าเราพักไว้นาน หนังหมูมันก็จะติดกระทะ มันจะทำให้คนยากนะคะ พอน้ำเปล่าเริ่มแห้งเนาะ ก็จะทำการปรุงรสกันนะคะ ปรุงรสแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ว่าจะใช้รสแบบไหนนะ รสเผ็ด รส จี๊ดจ๊าด สไปซี่ อะไรเงี้ยนะ ถ้า บ้านใครอยู่ใกล้ตลาดที่มีขายเนาะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต อะไรนะคะ ก็ไปซื้อผงปรุงรสแบบนั้นมาใส่ได้สบายเลยนะคะ แต่ส่วนของเคก็จะใส่ ผงปรุงแบบธรรมดานะคะ ก็ จะมีเกลือนะคะ เกลือป่นนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่เกลือป่นไป 1ช้อนชา นะคะ 1ช้อนชาพูนๆหน่อยนะคะ แล้วก็รสดีนะคะ รสดีธรรมดานะคะ คือเรามีประมาณนี้เนาะก็จะใส่ประมาณนี้แต่ถ้าใครมีผงปรุงที่รสเด็ดกว่านี้ก็ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ อย่างรสสไปซี่อะไรอย่างเงี้ยนะมีความซีดจี๊ดจ๊าดอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆก็ใส่ไปนะคะมันก็จะได้ความอร่อยในอีกรูปแบบหนึ่งไม่ใช่ รสชาติรูปแบบแคบหมูธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะใส่ผงรสดีไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนแกงถึง1ช้อนแกงได้นะคะ เคไม่ชอบเค็มมากนะคะเคก็จะใส่ประมาณนี้ถ้าใครชอบเค็มก็ใส่เพิ่มไปอีกหน่อยนะคะ1ช้อนครึ่งก็ยังได้นะคะไม่เค็มมากนะคะ แต่ อย่าใส่เกิน2ช้อนนะคะ เคว่ามันจะเค็มเกินไปนะสำหรับหมู1กิโลนะคะเพื่อนๆ อย่างมากก็ใส่แค่2ช้อนก็พอนะคะสำหรับผงรสดีนะคะ อันนี้เราก็จะรวนหมูไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้มันมืดหน่อยหาหลอดไฟมาเติมก่อนนะ หาหลอดไฟมาแขวนให้มันสว่างขึ้นนะคะนี่มาติดแล้วนะคะ เห็นชัดแจ๋วเลยนะคะเอาหลอดไฟกลมมาแขวนไว้ บนเตาเลยนะ หนังหมูเราใช้ได้ทุกอย่างนะคะ มันจะมีหนังหมูแบบบางๆนะคะก็ใช้ได้นะอันนี้เป็นหนังหมูแบบ แถวสันหลังนะสันหลังของหมูมันก็จะหนานะคะ ก็จะทำแคบหมูได้อร่อย แล้วแต่คนชอบเนาะบางคนก็ชอบ หนังหมูมันหมูที่มันบางหน่อยอะไรเงี้ยนะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้น้ำมันเริ่มซึมออกมาเยอะแล้วนะคะ อันนี้เป็นสูตรแบบไม่ได้ต้มนะคะต้มหนังหมูนะคะ บางท่านก็จะเอาหนังหมูไปต้มก่อนนะคะเอาไปต้มก่อนที่จะเอามา ทอดมาเจียวแบบนี้นะคะ อันนี้ น้ำมันหมูเนาะเริ่มซึมออกมาเยอะแล้วนะคะ ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะเพื่อนๆต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะคะในการ เจียวเอาน้ำมันออกไปเพื่อให้ได้แคบหมูที่ กรอบอร่อยนะคะ เราก็จะได้ทั้ง น้ำมันเนาะ น้ำมันหมูไว้ใช้ทำกับข้าวนะคะ ทอดไข่เจียว ผัดผักอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เราก็ได้แคบหมูไว้ทานในบ้านนะคะ จากฝีมือเราเองเนาะ ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดนะคะ ของเราทำใหม่นะคะ ของใหม่ ได้กินของใหม่กรอบอร่อยเลยนะคะ การหั่น หนังหมูเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ บางท่านก็จะแบบเอายาวหน่อยนะคะ เป็นเส้นเล็กนะคะเพื่อนๆ เส้นเล็กยาวอะไรเงี้ยนะ หรือว่าจะเป็นเส้นใหญ่ ยาวก็ได้นะคะ ถ้าแบบยาวมันก็จะม้วนของมันเองนะคะ แคบหมูเวลาทำตอนเราทอดกรอบมันจะม้วนของเขาเองนะคะ แต่ของเคก็ใช้แบบสั้นพอดีคำจะสะดวกกว่านะ นี่น้ำมันก็เริ่มซึมมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะคะ ก็จะเกิดฟองๆนะ <laughs> ฟองๆ น้ำมันหมูเนาะ ฟองฟูใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันก็เริ่ม ซึมออกมาเยอะแล้วเนาะ เพื่อนๆสังเกตดูเห็น หนังหมูบางชิ้นเนาะมันจะเป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าช่วงแรกที่เครวนเนาะ รวนกับน้ำเปล่านะคะ เคคนไม่ทั่วถึงเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆต้องคนให้ทั่วๆเลยนะคะ คือจังหวะที่ เควางไว้แล้วก็หันไป จับนั่นจับนี่อะเนาะ ก็จะทิ้งช่วงไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะ ความร้อนมันไม่ทั่วถึงนะคะเพื่อนๆ มันก็เลยทำให้เป็นแบบนั้นนะคะ ตอนแรกเคก็กลัวว่า มันจะไม่กรอบนะ แต่ที่ไหนได้มันกรอบนะคะ กรอบเหมือนกันนะ กรอบเหมือนกันกับไอชิ้นที่มันฟูเนาะ ชิ้นที่มันพองฟูสวยนะคะ กรอบทุกชิ้นเลยนะคะ นี่น้ำมันหมูก็ซึมออกมาเยอะขึ้นแล้วนะคะ เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็เอามาทำดูนะคะ ไปซื้อหนังหมูมานะคะ หนังแบบบางก็ได้นะคะ หรือจะเป็น แบบหนาแบบนี้นะคะ น้ำมันหมูก็เริ่มซึมมาเยอะแล้วนะ เราซื้อมาทำเองก็จะได้กินของสดใหม่เนาะของใหม่เลยนะคะ บางครั้งเราไปซื้อที่ตลาด บางครั้งก็เขาเอามาไว้นานแล้วเนาะ ก็จะได้กลิ่นฉุนอะไรเงี้ยไม่อร่อยนะคะ ยิ่ง บางเจ้านี่หนักเลยแบบไม่กรอบเลยอะไรก็มีเนาะ แต่พูดถึงมีวิธีแก้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไปซื้อแคบหมูมาจากตลาด แล้วมันไม่กรอบนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆเอาไปทอดใหม่นะคะ เอาไปทอดให้มันได้ความร้อนนิดนึงนะคะ เอาไปคนๆๆๆได้ความร้อนนิดนึงแล้วก็เอายกขึ้นเลยนะคะ อย่าเอา ลงนานเดี๋ยวไหม้นะคะ เพราะว่ามันก็สุกพอตัวมันมาอยู่แล้วนะคะ เราเอาไป ทอดให้มันได้รับความร้อนมันก็จะฟูตัวขึ้นมาอีกนะคะ มันก็จะกรอบขึ้นมา อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีกลิ่น ฉุนเนาะไม่แน่ใจว่ากลิ่นนั้นมันจะหายไหมนะคะเพื่อนๆ อย่างอันที่เราทอดนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราทอดเก็บไว้แล้วนะคะ อย่างเก็บไว้ 2-3 วันแล้วเรากินไม่หมด เราทำเยอะอะไรเงี้ยนะ เราจะเอามากินน่ะ เราก็เอาไปอุ่นไปทอดนะคะ เอาไปทอดใหม่อีกครั้งได้นะคะ มันก็จะทำให้แคบหมูเนี่ย กรอบอร่อยเหมือนเราทอดทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเคก็ทำหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะ เวลา ทอดแบบนี้เนาะแล้วกินไม่หมดนะคะ เราแช่ตู้ไว้ใส่ตู้เย็นไว้นะ แล้วพอจะเอามากินอีกครั้ง เคก็จะเอาไปทอด อีกครั้งหนึ่งเหมือนเอาไปอุ่นนะคะ อุ่นแบบทอดนะคะ มันก็จะกรอบนะคะ อันนี้มันหมูก็ได้ ซึมออกมาเยอะแล้วนะคะ น่าจะใกล้ที่จะปิดแก๊สเก็บไว้นะ อันนี้เคทำตอนเย็นเนาะ เคจะไม่ได้รีบทำแคบหมูนะคะ เคจะพักไว้คืนนึงเลยนะคะ แล้วก็ทำสบายๆเราเนาะ แต่ถ้าใครรีบนะคะ ก็พักไว้1ชั่วโมงนะคะ ปิดแก๊สนะคะ ถ้าเนี่ยเราทอดพอแล้วนะคะ ให้มันเหลืองๆเนี่ยค่ะ เราก็ปิดแก๊สพักไว้นะคะ พักไว้ให้ น้ำมันมันเย็นนะคะ แคบหมูเย็นนะคะ แล้วเราค่อย เปิดแก๊ส ทอดใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ แคบหมูมันพองตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทิ้งไว้1คืนแล้วเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีความใสนะคะ แต่ว่าตรงก้นกระทะจะ เหมือนเป็นขุ่นๆหน่อยเพราะว่า อากาศเย็นมากนะคะวันนี้อากาศเย็นนะคะเช้านี้นะคะ กลางคืนฝนตกเยอะมากนะคะ น่าจะพายุเข้าเนาะ อากาศเย็นมากตอนเช้าก็มีหมอกลงเยอะเลยนะคะมันก็เลยทำให้น้ำมัน เป็นไข่นิดนึงนะคะเป็นสีขุ่นๆหน่อยนึงนะคะ ถ้าใครจะเก็บน้ำมันนะคะให้เก็บช่วงนี้เลยนะคะก่อนที่เราจะทอดนะคะเพื่อนๆให้เราแบ่งน้ำมันไว้ใช้ส่วนหนึ่งก็จะได้น้ำมันสีใสนะคะเหลืองใสนะสวยนะคะ แต่ของเคไม่ได้เก็บนะคะ อันนี้เคก็ตัก แคบหมูส่วนหนึ่งออกมานะคะออกมาพักไว้ก่อน จะแบ่งทอดเป็น3ชุดนะคะ จริงๆแล้ว ว่าจะเอาน้ำมันออกนะแต่ก็ไม่ได้เอาออกนะ น้ำมันก็เลยดูเยอะนะคะ น้ำมันเลยดูเยอะจริงๆก็น่าจะแบ่ง หนังหมูไว้ทอด2ชุดก็พอนะคะเพราะว่าน้ำมันเยอะ <laughs> น้ำมันมันเยอะมาก อันนี้จะคากระทะไว้เลยแล้วก็เปิด เตานะคะเปิดแก๊ส ทอดไปเลย มันก็จะขึ้นมาดูเหมือนมันช้านิดนึงนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะให้เอาตักหนังหมูนี้นะคะออกมาหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ตักออกมาให้หมดก่อนแล้วก็เราก็เปิดแก๊ส ให้น้ำมันมันร้อนก่อนเนาะ อันนี้ น้ำมันกำลังเริ่มร้อนนะคะแคบหมูก็ เริ่มพองตัวขึ้นนะคะเริ่มลอยขึ้นเนาะ แล้วก็จะเป็นฟองๆนิดนึงนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลือกนะแต่เคว่าตักหนังหมูออกมาให้หมดก่อนนะรอน้ำมันร้อนก่อนเนาะเดี๋ยวจะ ให้ดูชุดที่2นะคะ อันนี้ชุดแรกเนาะชุดแรกคือคากระทะไว้เลย มันก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ยังพองตัวไม่เท่าไหร่นะ อีกแป๊บหนึ่งเขาก็จะพองตัวเยอะขึ้นนะคะ ส่วนฟองน้ำมันก็จะเริ่มหายไปนะคะ นี่ก็ แค่หมูก็เริ่มพองตัวเยอะขึ้นนิดนึง พองเยอะขึ้นอีกหน่อยแล้วนะคะ เคก็จะชอบสีออกน้ำตาลนะคะ ชอบแคบหมูสีออกน้ำตาลหน่อย ถ้าสีออกขาวๆไม่ค่อยชอบนะคะ แต่อย่าเผลอ <laughs> ชอบสีน้ำตาลนะ เผลอแป๊บเดียวมันไหม้นะ เราต้องเฝ้าตลอดนะคะ เพื่อนๆละไม่ได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะ อย่าทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวไหม้นะคะ ใช้ไฟกลางถึงอ่อนนะ อ่อนถึงกลางนะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยไหม้แน่นะ สีเริ่มสวยขึ้นนะ แต่ยังไม่พอนะคะ เพราะว่าภาพจริงสีมันขาวกว่านี้นะคะเพื่อนๆ เอากระชอนกดไว้นะ กดไว้ได้นิดเดียวนะ มันลอยไปข้างๆนะ สีสวยแล้วนะคะ อันนี้คือชุดแรกเนาะ แบ่งเป็น3ชุด น้ำมันเราทอดหลายรอบนะคะ มันก็จะสีเข้มขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันก็จะสีเข้มขึ้นอีกนิดนึง อันนี้ชุดที่2นะคะ สังเกตดูชุดที่2นะคะ คือน้ำมันมันร้อนแล้วนะ เห็นไหมคะ มันจะฟูไวนะคะ แคบหมูฟูไวมาก อันนี้คือใช้ไฟอ่อนนะคะ ช่วงที่เคตักออกเคก็จะเบาไฟลงนะคะ ให้ไฟมันอ่อน เรายังไม่ทันเร่งไฟกลางก็เอานี้ใส่นะ เห็นไหม มันฟูไวนะคะ ฟูสวยเลยนะ แล้วก็จะรอให้สีสวยก่อนนะคะ ค่อยตักนะ พองๆฟูๆสวยน่ากินมากเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ แบบหอมน่ะ เพราะว่าตักไปชุดหนึ่งแล้วอ่ะ มันก็จะหอมแคบหมูมากเลยนะคะ อันนี้ลองกดไอชิ้นที่มันไม่ค่อยพองเนาะ ที่เคว่ามันเป็นสีขาวไม่ค่อยพองนะ ลองกดเผื่อมันจะพอง มันไม่พอง <laughs> มันเหมือนเดิมนะ มันเป็นเหมือนเดิม พอแล้วนะคะ สีพอแล้ว สีสวยนะคะ สีน้ำตาลสวยกำลังดีเลยนะคะ น้ำตาลเหลืองนะคะ เหลืองน้ำตาลนะคะ แม้น้ำมันสีน้ำมันก็เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้ชุดที่3นะคะ หมดแล้วนะคะ ชุดสุดท้ายแล้วนะ เราก็ต้องคอยคนนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่ว่าใส่ไปแล้วก็ทิ้งไว้ให้ฟูเองไม่ใช่นะคะ เราต้องคนไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมันลอยขึ้นมานะ มันก็โดนแค่ข้างเดียวนะคะ เพื่อนๆความร้อนนะ มันก็จะสุกไม่เท่ากันนะคะ เราต้องคอยคนไปนะคะ ใช้กระชอนแตะๆคนๆไปนะคะ ใช้กระชอนแตะคนแบบนี้จะดีกว่าใช้ทัพพีตะหลิวคนนะคะเพื่อนๆ แล้วเคขอถ้าเพื่อนๆมีกระชอนหลายแบบเนาะ ขอแนะนำว่าใช้แบบตะข่ายแบบนี้นะคะ เวลาน้ำมันมันผ่านกระชอนเนี่ยมันจะดีกว่านะคะ มันผ่านไปไวนะ มันไม่เหมือนกระชอนที่เป็นแบบทึบที่มันเป็นรูๆนะคะ จะดีกว่าแบบนั้นนะคะ ถ้าเราทอดของอะไรประมาณนี้เนาะ เราใช้กระชอนแบบนี้จะดีกว่านะ สีเริ่มสวยนะคะ สีเริ่มสวย น่ากินมากเลยค่ะ ไปจัดแจงชุดที่2เทไว้นะ เทไว้ในจานในถาด ในชาม <laughs> แล้วถึงจะตักชุดนี้ไปพักนะคะ ได้แล้วนะคะ ตักได้แล้วนะ <laughs> ยังเทเข้าใส่ไปอีกนะ ตักได้แล้วนะคะ น่ากินมาก ยั่วๆเลยนะจ๊ะ แต่มันร้อนอยู่ <laughs> มันร้อนอยู่ พักไว้ก่อนนะ มันก็จะมีเศษแคบหมูติดหน่อยนะ นี่นะคะ อันนี้แสงเยอะไปหน่อยนะคะ เพื่อนๆ แสงจ้าไปนิดนึงนะคะ มันหมู1กิโลนะคะ เพื่อนๆ ดูซิ ได้แค่หมูประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เยอะนะคะ ได้แค่หมูประมาณนี้นะคะ จะชิมให้ดูนะคะเพื่อนๆจ๋าว่า กรอบ ยังไงเสียงกรอบยังไงบ้างนะ ว้าว กรอบมากเลยนะคะ น่ากินมาก กรอบอร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อันนี้ชิ้นซ้ายมือที่ไม่พองเนาะ ดูที่กรอบไหมนะคะ ฟังเสียงกัน กรอบเหมือนกันนะคะ ทั้งกรอบทั้งอร่อยเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งชิ้นที่ไม่ฟูแล้วก็ฟูนะคะ น่ากินมากๆเพื่อนๆลอง เอาไปทำดูนะคะ กินใหญ่เลยนะ <laughs> เคกินใหญ่เลยนะ อร่อยนะ เยี่ยมเลยยกนิ้วให้เลยนะคะ เยี่ยมเยี่ยมนะคะ กรอบอร่อยมากเลยนะคะ เคก็ พามาชั่งแล้วนะคะ ตอนนี้เอามาชั่งนะคะ ดูซิว่าหนังหมู1กิโล จะได้ แคบหมูกี่ขีดนะ ชามนี้นะหนัก 8 มิลนะคะเพื่อนๆ ได้2ขีดจุด8มิลนะคะ ก็หัก 8 มิลออกเหลือ 2 ขีดเนาะ ก็สรุปแล้วแคบหมู 1 กิโล ไม่ใช่สิ มันหมูหนังหมูนะคะ หนังหมู 1 กิโลเอามาทำแคบหมูได้ 2 ขีดนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ประมาณนี้เนาะ มาดูน้ำมันกันนะคะ เค้กก็จะเอากระชอนกรองไว้นะ ก็จะได้น้ำมันประมาณนี้นะคะ มันก็คงจะระเหยไปบ้างแหละนะ ระเหยไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เค้กก็ยังไม่ได้เอามาชั่งมาตวงดูเลยนะคะว่า ได้น้ำมันเยอะแค่ไหนนะคะ ยังไม่มีขวดใส่เนาะไม่มีขวดใหม่มาใส่นะคะ เค้กก็เลยเอาคากระทะอันนี้ทิ้งไว้ปิดไว้เลยนะคะ ก็ได้ประมาณที่เพื่อนๆเห็นนะคะ สีก็จะเข้มนิดนึงนะคะ เคก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจเคนะคะ ทั้งพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเคด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ